มาต่อกับซีรีส์กลุ่มอนุรักษ์แพนด้า เปิดตัวในปี 2022 ในซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด 5 สกิน เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 11 สิงหาคมในปี 2022 ได้แก่สกิน A ผู้ดูแลแพนด้า ของคนสวน แล้วมาเปิดตัวครั้งที่ 2 ในวันที่ 25 สิงหาคมในปีเดียวกันนะครับ จะเป็นสกิน A สหายแพนด้าของสาวน้อย แล้วในเปิดตัวครั้งที่ 3 ในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2023 เป็นสกิน A ของผู้พิทักษ์ร่มเงาไผ่ของหมอ แล้วเปิดตัวครั้งที่ 4 ในวันที่ 18 กรกฎาคมในปี 2024 เป็นสกิน A นักออกแบบบ้าน ของคนเฝ้าสุสาน แล้วมาในปี 2025 นะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคม จะเป็นสกิน A ของผู้จุดประกายปัญญาของคนขายของเล่นครับ ในซีรีส์ทั้งหมดจะขายเป็นแพ็กเกจร้านค้านะครับ สามารถใช้กระดุมแดงแลกได้เท่านั้น ก็ก่อนจากกันพี่ก็ฝากวิดีโอไว้เช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ